สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวงานแบบบางกอกแบรนด์นะครับ ซึ่งเขาจัดกันตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 27 นะครับ ชั้น B2 นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปบริเวณหน้างานกัน งานนี้เขาใช้ชื่อว่าตลาดนัดชุมชนนะครับ ของกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในงานกัน ก็จะมีจำหน่ายพวกสินค้าต่างๆนะครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของ ชาวเขตกรุงเทพนะครับ มีทั้งของใช้แล้วก็อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีจัดกิจกรรมนะครับ เป็นเพ้นเล็บนะครับ ของศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมร้านค้าภายในงานนะครับ ว่ามีจำหน่ายสินค้าอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีของกินเยอะแยะเลยครับ คนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ วันที่ผมมาวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ มีข้าวเกรียบว่าวด้วย เป็นขนมโบราณนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่า ของกินเยอะทีเดียว มีขาหมูเยอรมันด้วย
ครับ โอเคนะครับก็ขออนุญาตทุกท่านนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับตลาดนะครับผมนะฮะก็จะมีสินค้าโอท็อปด้วยสินค้าชุมชน
ส่วนโซนตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกของใช้ต่างๆนะครับตรงบริเวณจุดนี้
นะครับแล้วก็จะเป็นสินค้าที่เป็นผลิตผลทางการเกษตรของพี่ๆผู้ประกอบการใน
เขาก็จะแบ่งมาเป็นล็อกๆนะครับ
เขตของกรุงเทพมหานครซึ่งมีมากกว่า 50 เขตด้วยกันวันนี้นะครับผมนะรวมแล้วกี่บูธครับคุณ
เดี๋ยวเราจะเดินดูทีละล็อกกัน บริเวณข้างหน้านั้นก็จะเป็นเวทีการแสดงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมเวทีการแสดงก่อน
ครับ ใช่แล้วก็นะครับขออนุญาตนะครับท่านใดที่ช็อปแล้วนะครับอย่าลืมขอใบเสร็จนะครับจากพี่ๆผู้ประกอบการด้วยนะครับใบเสร็จ300มูลค่า300ขึ้นไปนะครับจะได้สิทธิ์ในการลุ้นจับฉลากนะครับผมนะก็จะได้ของรางวัลก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าทองนะครับผมนะ1 สลึงนะครับแล้วก็ถ้าช็อปนะครับผมอยู่ที่ 2,000 นะครับจะได้นะครับนวด
จุดตอนนี้จะเป็นเวทีการแสดงนะครับ แต่เราก็จะพาชมสินค้ากันต่อนะครับ
มี ซึ่งนะครับผมนะฮะท่านที่มาแล้วนะครับขออนุญาตเดินให้ทั่วครับผมซ้ายให้ถึงนะครับมีสินค้าที่บางเรื่องบางอย่างอาหารบางชนิดหาทานได้ยากแล้วนะครับแล้วก็สินค้าบางส่วนบางที่เนี่ยนะครับผมนะฮะหาจากข้างนอกเนี่ยต้องไปเฉพาะที่เฉพาะทางเท่านั้นนะครับดังนั้นเดินให้ทั่วนะครับทุกท่านนะครับ
มีขายผ้าขาวม้าด้วยนะครับเครื่องแต่งกาย
ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตลาไปก่อนแต่นะฮะแต่เราจะท่านด้วยกันนะครับ
บริเวณจุดนี้ ภายในงานยังมีจำหน่ายพวกต้นไม้ด้วยนะครับสามารถ
ครับผม
นำไปปลูกที่บ้านได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานบางกอกแบรนด์นะครับ ที่จัดอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใด ที่ยังไม่มีที่เที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เหลือวันสุดท้ายวันที่ 27 นี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะต้องขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะครับ สวัสดีครับ